มีใครที่กำลังจะไปสอบ DELF บ้างคะ โดยเฉพาะในระดับ บี สอง ตอนนี้พี่ตี๋สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของพี่ตี๋เนี่ยสอบในระดับ บี สอง ใช้เวลา สอง วันนะคะ ก่อนอื่นเล่าแบบคร่าวๆก่อนนะคะว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไง เพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเจอ คือพี่ตี๋ลงเรียนกับ France Travail ซึ่งในการลงทะเบียนของ France Travail เนี่ยมันก็มีหลากหลายหลักสูตรการอบรมนะคะ หลักสูตรที่พี่ตี๋เรียนเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น F L E F L E ก็คือ Français langue étrangère ค่ะ เป็นการเรียนภาษาฝรั่งเศสสำหรับผู้ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็หลักสูตรที่เวลาเรียนภาษาฝรั่งเศสกับ France Travail เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายหลักสูตร เมื่อเราเรียนภาษาฝรั่งเศสกับ France Travail คือเราไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสกับ France Travail นะคะ เราลงทะเบียนกับ France Travail แล้ว France Travail ก็จะส่งเราไปยังสถาบันที่สอนภาษาฝรั่งเศสค่ะ เมื่อจบหลักสูตร ก็จะไปสอบ DELF เพื่อให้ได้ดิโปลมนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จัดการหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการลงทะเบียน คือพี่ตี๋ก็ไม่รู้นะคะว่า คุณครูเขาลงทะเบียนเว็บไหนอะไร คือไม่ได้สนใจ <laughs> เพราะว่าแค่ยื่นยื่น carte de séjour ให้คุณครูนะคะ คุณครูก็ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้กำหนดการวันที่เราสอบ เขาก็เรียกว่า convocation examen นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแจ้งวันสอบ ถ้าเป็น บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยส่วนมากจะ สอง วัน เพราะว่ามันใช้ระยะเวลายาวนานนะคะ วันแรกก็จะสอบเกี่ยวกับข้อเขียน การกากบาทเป็นต้น ของพี่ตี๋สอบเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สอบช่วงบ่าย มันเป็นเขาเรียกว่า épreuve collective เป็นการสอบข้อเขียนอะเหมือนเราอยู่ในห้องห้องสอบอะแล้วก็สอบกันหลายคนนะคะ ห้องที่พี่ตี๋สอบเนี่ยส่วนมากก็เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันนะคะ อยู่ในหลักสูตรเดียวกันแล้วก็เรียน มี หก คน คือเราอยู่เมืองมงเตลิมานะคะ ถ้าอยากรู้ก็เข้าไป search ใน Google Map กันเอาเองนะคะ มงเตลิมา แล้วก็นั่งรถไฟไปประมาณ สามสิบ นาที ไปที่เมืองวาลองส์นะคะ พวกเราก็นัดเจอกันที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปสอบนะคะ สอบครั้งเนี่ยไปที่ศูนย์สอบนะคะ ไม่อยากจะเมาแต่ก็เมานิดนึงนะคะคุณครูผู้คุมสอบเนี่ยก็มามาช้าไปหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าตามกำหนดตามกำหนดการเนี่ยเราสอบบ่ายโมงครึ่งคุณครูมาบ่ายสองกว่าจะ อธิบายอะไรกันอีกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง คุณครูก็ทำท่าทางซีเรียสเชียวนะคะ <laughs> วันที่เราจะต้องไปสอบก็จะต้องเอา หมายกำหนดการเนี่ยไปด้วยนะคะ แล้วก็มี carte de séjour ปากกาอย่าลืมนะคะปากกา เห็นมีหลายครั้งละบางคนจะไปสอบเอ๊ะทำไมลืมเอาปากกามางงนะคะ แค่นี้นะคะ ไม่มีการอันนี้โดยส่วนตัวพี่ตี๋ไม่มีการแบบไปท่องไปอ่านอะไรเงี้ยหน้าห้องเรียนอะเพราะ มันไม่มีเวลามาอ่านมาท่องอะไรแล้วอะ <laughs> นะคะมันไม่มีสมาธินะคะ ถ้าใครจะไปสอบอะต้องฝึกทำแนวข้อสอบเยอะๆเพราะว่าตอนที่พี่ตี๋อ่ะคนที่ดูคลิปเนี่ยพี่ตี๋คิดว่าคงผ่านการสอบมาแล้วนะคะหรือใครที่ยังไม่เคยเนี่ยก็ จะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ตี๋จะคิดว่า เราท่องเราท่องในตำรา แล้วเนื้อหาในตำราเนี่ยมันจะไปอยู่ในข้อสอบแต่ภาษาฝรั่งเศสไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะว่าเห็นหลายคนละบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหนูจะท่องสมมติท่องคำคำกริยาอาบัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาคงจะถามว่าจงผันคำกริยาดังต่อไปนี้ไม่มีนะคะไม่มี ไม่มีค่ะคือ เราเรียนมายังไงเนื้อหาทั้งหมด มันจะเอามาประยุกต์ใช้ในการสอบนะคะเดี๋ยวพี่ตี๋จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าแต่ละข้อสอบเนี่ยมันเป็นยังไงที่พี่ตี๋เจอนะคะ ถ้าคนเรียนในระดับ บี สอง เนี่ยจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อเราเราข้อสอบเราเราผ่านมาละเราเคยสอบ เอ หนึ่ง มาแล้วเราเคยสอบ เอ สอง มาแล้วเราเคยสอบ บี หนึ่ง มาแล้วเราจะรู้ว่าข้อสอบเป็นยังไงนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนคนที่เพิ่งเรียนหรือเพิ่งเข้ามาดูเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนเราท่อง อ่ะท่องบทบทนี้ท่องสูตรนี้ จงอธิบายสูตรนี้แบบไม่ไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีค่ะ ใครที่คิดจะโกงข้อสอบ คือมันมีมันเป็นประวัติติดตัวไปเลยนะคะสมมติว่าถ้าเราโกงเนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์สอบพี่ตี๋ไม่แน่ใจว่ากี่ปีอ่ะมันเหมือนเราติดคดีอะไรบางอย่างอ่ะ <laughs> นะคะ ห้าม ห้ามโกงห้ามทุจริตแบบเนี้ยแล้วก็ก่อนที่เราจะสอบต้อง เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเช่นพี่ตี๋เนี่ยทุกครั้งเลยอะเวลาจะสอบอะมันจะรู้สึกแบบอยากเข้าห้องน้ำอะปวดฉี่อะ ให้รีบไปเลยนะคะจะปวดฉี่หรือไม่ฉี่เนี่ย ให้ไปเข้าน้ำให้พร้อมเพราะว่า ในช่วงระหว่างที่เราสอบเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยสองชั่วโมงอะ ห้ามออกจากห้องสอบโดยเด็ดขาด จริงๆ มันจะมีความเครียดมันจะวิตกกังวลยังไงก็ไม่รู้อะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมทำสมาธิให้ดีนะคะ แล้วก็ จะไปไฟ รนก้น ตอนก่อนจะสอบไม่ได้นะคะ สมมติว่าเรารู้ว่าเราจะสอบอะเดือนหน้าเราต้องเตรียมตัวละ ต้องฟิตละ ต้องติวละนะคะ ไม่ใช่ว่าอีกอีกหนึ่งอาทิตย์หรืออีกสามวันจะสอบมาท่องท่องท่องเนี่ยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เลย สอบตกแน่นอนค่ะ ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะเก่งกว่าพี่ตีก็ได้ ไปท่อง หรือไปอีกหนึ่งอาทิตย์เตรียมตัวเงี้ยก็ก็แล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคนแต่จากประสบการณ์ของพี่ตีอะ เป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆอ่ะ อ่ะเราจะสอบละเนี่ย เดือนหนึ่งอ่าเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ โดยส่วนตัวพี่ตีคือต้อง วางแผนละว่า เราจะสอบวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างนะคะ เมื่อถึงเวลาสอบปุ๊บคุณครูก็จะอธิบายนะคะ ข้อสอบเนี่ย ถ้าเราเคยผ่านการสอบเราจะรู้แล้วว่าข้อสอบมีอยู่สี่ สี่ภาคนะคะ ภาคที่หนึ่งก็คือ การทำความเข้าใจในเรื่องของการฟังนะคะ ภาคนี้ <laughs> พี่ตีเรียกเป็นภาคนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าภาคอ่ะเดี๋ยว ภาคที่หนึ่งการทำความเข้าใจในเรื่องของการฟังคือเราจะฟัง audio แล้วก็ตอบคำถามอันนี้ใช้เวลาสามสิบนาที ภาคที่สอง คือการทำความเข้าใจในเรื่องของ บทความหรือการอ่านมันก็จะมี บทความมาแล้วเราก็ตอบคำถามนะคะ อันที่สามคือ การเขียน ได้โจทย์มาแล้วก็เขียน ภาคที่หนึ่ง ใช้เวลาสามสิบนาทีนะคะการทำความการทำความเข้าใจในเรื่องของการฟังใช้เวลาสามสิบนาที ภาคที่สอง ทำความเข้าทำความเข้าใจในเรื่องของบทความหรือการอ่านอันนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ อันที่สามคือ การเขียนอันนี้ก็ใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันแรกที่พี่ตีสอบเนี่ยใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่ง เนี่ยมันนานนะคะในระดับ บี สอง เนี่ยมันนาน ส่วนอีกอันนึงเนี่ยคือการสอบการพูดอันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเดี๋ยวพี่ตีจะเล่าทีหลังนะคะ เอาวันแรกที่พี่ตีสอบก่อนวันแรกที่พี่ตีสอบก็คือวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะสอบตอนบ่ายโมงคุณครูก็อธิบายอธิบายเสร็จปุ๊บก็ เซ็นชื่อนะคะตรวจรายงานตัวเซ็นชื่อดูชื่อนามสกุลให้ชัดเจน เราต้องดูชื่อสะกดถูกไหมนามสกุลสะกดถูกไหมวันเดือนปีสะกดถูกไหมนะคะที่สำคัญอย่าลืมเอาบัตร carte de séjour ของเราไปด้วยปากกา ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะเพราะว่า มันสำคัญมันต้องใช้ คือในในหมายกำหนดการเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เมื่อคุณครูอธิบายเสร็จรายงานตัวเสร็จเซ็นชื่อเสร็จก็เริ่มทำการสอบ คุณครูจะบอกว่าตอนไหนถึงจะเปิดข้อสอบ ตอนไหนถึงจะเขียนชื่อนามสกุลลงไปในข้อสอบนะคะ เมื่อคุณครูผู้คุมสอบบอกเสร็จแล้วอ่ะก็เขียนชื่อนามสกุล ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่เปิดอ่านนะคะ ยังไม่เปิดข้อสอบนะคะ คุณครูก็จะบอกว่าอ่ะตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลานี้ทำข้อสอบภาคที่หนึ่งนะคะคือคุณครูจะบอกช่วงเวลาด้วยว่าแต่ละภาคแต่ละตอนเนี่ยทำใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง เมื่อเริ่มสอบปุ๊บอ่ะ ตึรึงนะคะณวันนี้ข้อสอบ DELF เนี่ย จะ เริ่ม ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน จะไม่มีความซับซ้อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อสอบอันแรกอะที่พี่ตี๋ทำอะการทำความเข้าใจในเรื่องของการฟังที่เราเรียกว่า compréhension de l'oral ฟัง audio แล้วก็ ตอบคำถาม ตอบคำถามแบบนี้คือกากบาทหมดเลยนะคะ ของพี่ตี๋เนี่ยภาคนี้มันจะมีอยู่สามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่สาม ตอนที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีคำถามอยู่เจ็ดข้อ แล้วก็ให้ตัวเลือก A B C ไม่มีเขียนไม่มีเติม สมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีเขียนด้วยนะคะ แต่สมัยเนี้ยกากบาทอย่างเดียว แต่ละข้อก็จะมีตัวเลือก A B C ตอนที่หนึ่งมีอยู่เจ็ดข้อ ฟังสองรอบ ตอนที่สอง เหมือนกันมีเจ็ดข้อ ฟังสองรอบ นะคะกากบาทอย่างเดียวไม่มีเขียน อันนี้ที่พี่ตี๋ทำนะคะ แล้วตอนที่สามเนี่ย ตอนที่สามเนี่ยสำคัญ เพราะว่า เราได้ฟังแค่รอบเดียว นะคะ ตอนที่สามเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามส่วนนะคะสาม document document นะคะ แล้วแต่ละ document จะมีสองคำถาม เพราะฉะนั้นตอนที่สามเนี่ยจะมีอยู่ หกข้อ แล้วฟังรอบเดียวนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือสับสนอะไรยังไงย้อนฟังอีกรอบได้นะคะ อ่ะอันนี้พี่ตี๋พูดถึง ภาคแรกนะคะ ข้อสอบภาคแรก Compréhension de l'oral การทำความเข้าใจในเรื่องของการฟังนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาที จบนะคะ คือพี่ตี๋ก็รู้สึกว่าพี่ตี๋ ทำได้อะแต่ไม่รู้ว่าถูกไหม คือมีความรู้สึกว่ามั่นใจกว่าครั้งก่อนนะคะ เพราะครั้งก่อนเนี่ย มัน มันมีความซับซ้อนอะแล้วมีความยาว แล้วก็ต้องเขียนด้วยอะพี่ตี๋ไม่ผ่านนะคะ สมัยก่อนอะพี่ตี๋ได้ สี่ส่วนยี่สิบห้า คะแนน ไม่ผ่าน เหลืออีกคะแนนเดียวถึงจะผ่านตอนนี้ ในการสอบ DELF เนี่ย ถึงแม้ว่า ในตอนอื่น ในหมวดอื่น หรือในภาคอื่นอะเราจะได้คะแนนผ่าน แต่ถ้าเราไม่ผ่านภาคใดภาคหนึ่งก็คือตกนะคะ ในการสอบ DELF เราจะต้องได้คะแนน ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แล้วในแต่ละภาคเราจะต้อง ผ่านก็คือ ห้า คะแนนส่วน ยี่สิบห้า คะแนนขึ้นไป ครั้งนี้พี่ตี๋มีความรู้สึกว่าพี่ตี๋ทำได้ แต่ไม่รู้ว่าผ่านไหมนะคะ จบนะคะสำหรับภาคที่หนึ่ง Compréhension de l'oral ใช้เวลา สามสิบ นาทีเป็นแบบนี้ มาในหมวดของการทำความเข้าการทำความเข้าใจในเรื่องของการเขียน Compréhension des écrits นะคะ ก็คือเขาจะมีบทความมา มีอยู่สามภาคเหมือนกัน มีอยู่สามภาค มีอยู่สามบทความ อันแรกภาคที่หนึ่ง ก็จะมีข้อความมาแล้วเราก็อ่าน อ่านเสร็จแล้วเราก็ตอบคำถามโดยการกากบาทเหมือนกัน อันนี้ก็มีเจ็ดข้อเหมือนกันนะคะ กากบาทอย่างเดียว ภาคที่สองก็เป็นเหมือนกัน เป็นบทความ อ่านอ่านอ่านแล้วก็ตอบคำถาม กากบาทอย่างเดียวเหมือนกัน ภาคที่สาม ก็คือมันจะเป็นความคิดเห็นของแต่ละคน ยกตัวอย่างเช่น มันจะมีนักเรียนอยู่สามคน สมมติว่าชื่อนาย A นาย B นาย C แบบนี้ แล้ว ที่พี่ตี๋ได้ทำมันจะเป็นความคิดเห็นของเด็กนักเรียนที่มีต่อภาษาภาษาที่สองภาษาที่สามแบบเนี้ย นาย A คิดแบบนี้ นาย B คิดอีกแบบหนึ่งนาย C คิด แตกต่างออกไปแบบนี้ค่ะ แล้ว โจทย์ก็จะถามประมาณว่า เออเนี่ยฉันคิดว่าภาษาเนี่ยมันมีความสำคัญในการทำงานนะอ่ะความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นของใครนะคะอ่ะเราก็เลือกกากบาทไปแบบเนี้ยคือเหมือนกับเราเข้าใจไหมอ่ะในบทความแบบนั้นนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดหรือการทำข้อสอบ บี สอง เนี่ย เราจะต้องสะสมคำศัพท์ หรือรู้จักคำศัพท์ที่มันมีความหมายเหมือนกัน เพราะว่า ในข้อสอบในโจทย์ ก็จะใช้คำศัพท์หนึ่งซึ่งมีความหมายเดียวกันกับคำตอบ ในโจทย์ ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง อย่างที่พี่ตี๋บอกก็คือเราต้องทำแบบฝึกหัดเยอะๆเพื่อเจอคำศัพท์ที่มันหลากหลายอ่ะคือให้เรามี คลังคำศัพท์ที่มันมีความหมายเหมือนกันแบบนี้ค่ะอ๋อคำศัพท์แบบนี้เราเคยเจอนะมันมีความหมายแบบนี้แบบนี้ค่ะอ่ะอันนี้พูดถึง การทำความเข้าการทำความเข้าใจในเรื่องของการเขียนนะคะ Compréhension des écrits อันนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง จบไปนะคะ ต่อมาก็คือ production écrite ก็คือ ให้เขียนภาคภาคนี้ ให้เขียน ไม่ ให้อย่างน้อยอ่ะคือต้องเขียนให้ได้สองร้อยห้าสิบคำนะคะ ให้เขียนประมาณนี้แหละค่ะเขียนมากไปก็ไม่ดีนะคะเขียนมากเกินไปไม่ได้เขียนน้อยเกินไปคือบวกลบ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมติว่าถ้าเราเขียนเขียนได้มาตรฐานคือสองร้อยห้าสิบคำถ้าเราเขียนได้อย่างน้อยเนี่ยก็คือ ต้องได้ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าคำแบบเนี้ยนะคะหรือถ้ามากอย่างมากก็คือสองร้อย แปดสิบ คำอยู่ในเกณฑ์ช่วงเนี้ยกำลังดีนะคะพี่ตี๋เขียนได้สองร้อยหกสิบคำนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถูกไหม <laughs> ประเด็นคือเราทำได้แต่เราตีโจทย์แตกไหมนะคะ โจทย์ของพี่ตี๋ที่พี่ตี๋ได้เนี่ยก็คือว่า ให้เขียนจดหมายราชการหรือให้เขียนจดหมายอย่างเป็นทางการนะคะถึงท่านนายอำเภอนะคะ คือในฐานะที่คุณอาศัยอยู่ที่เมืองนี้ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ย คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงการบริการอะไรระหว่างผู้ที่เป็นคนรุ่นใหม่กับผู้สูงวัยในเมืองนี้นะคะอันนี้ที่พี่ตี๋เข้าใจพี่ตี๋ก็ เขียน ประมาณว่าเออเนี่ยในฐานะที่ฉันอยู่ในเมืองนี้ฉันเห็น ผู้สูงวัยเนี่ยแบบหรือคนชรา ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวแล้วก็ฉันอยากจะให้ห้องสมุดของหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นศูนย์กลาง หรือเป็นจุดนัดพบระหว่าง เด็กคนรุ่นใหม่วัยรุ่นกับ คนสูงวัยให้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันที่ห้องสมุด แล้วก็คือห้องสมุดเนี่ยปกติมันจะปิดวันอาทิตย์แล้วก็ปิดวันจันทร์ฉันอยากจะให้ทางทางการเปิดใช้บริการวันอาทิตย์ได้ไหมเพราะว่า นอกจากที่เราวันหยุดอะเราจะไป อาจจะไป เดินป่าไปทำกิจกรรมไปทำ เล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เราลองมาเปลี่ยนกิจกรรม เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีไหมมาทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะเป็นมาเล่น เล่น Scrabble นะคะหรือมาพูดคุยกันที่ห้องสมุดจะดีไหมแบบนี้ค่ะพี่ตี๋ก็เล่าประมาณนี้นะคะภาคที่สามเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันแรกที่พี่ตี๋สอบเนี่ยใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งนะคะในการสอบค่ะ ยาวไปไหมต่อเลยนะคะวันแรกที่พี่ตี๋สอบเนี่ย คือวันที่วันพุธที่ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะแล้วอีกวันหนึ่งเป็นการสอบพูดนะคะ ก็คือ épreuve individuelle ก็คือ สอบตัวต่อตัวนะคะอันนี้ใช้เวลาสอบประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะ ได้เวลานัดหมายไม่เหมือนกันของพี่ตี๋เนี่ยได้ช่วง บ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็เช่นกันก็นั่งรถไฟจากเมืองมงเตลิมาไปที่วาลองส์นะคะใน วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะเสร็จสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆนะคะ ตอนไปสอบเนี่ย พี่ตี๋ก็ไปก่อนเวลาเพราะว่าอยากจะให้คุ้นเคยกับบรรยากาศนะคะไปเมาท์มอยกับเพื่อนเช่นกันก็ไม่มีการไปท่องไป อะไร คือวันสอบคือวันทำตัวสบายๆนะคะจะไม่เครียด ทำตัวเหมือนเราไปเที่ยวแบบนี้ค่ะพร้อมที่จะพูดคุยพี่ตี๋พูดถึงพี่ตี๋เลยนะคะก็คือ พี่ตี๋ได้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งครูผู้คุมสอบก็เรียกมาอ่ะคุณเสนีเชิญทางนี้ค่ะพอไปถึงในห้องก็เก็บสัมภาระอะไรหมดปิดโทรศัพท์เสร็จแล้วก็รายงานตัวนะคะเหมือนเหมือนเช่นเคยดูชื่อนามสกุลสะกดถูกต้องไหม วันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมแล้วก็เซ็นชื่อค่ะ คุณครูก็อธิบายนะคะว่าอ่ะเดี๋ยวคุณเลือก เลือกหัวข้อมาก็จะมีกระดาษนะคะคว่ำหน้าไว้บนโต๊ะให้คุณเลือก มาสองแผ่นสองหัวข้อเสร็จแล้วคุณอ่าน อ่านแต่ละหัวข้อแล้วคุณเลือกมาหนึ่งหัวข้อที่คุณมั่นใจนะคะ พี่ตี๋ก็เลือกนะคะ เทคนิคก็คือว่าให้เราเลือก กระดาษที่มันสั้นๆน่ะเพราะว่าถ้ามันยาวมันก็จะงงใช่ไหมคะ คือพี่ตี๋เลือกละอืมถ้ายาวไปอ่ะมันก็จะเสียเวลาในการแปลนะคะ อันนี้เทคนิคพี่ตี๋นะคะพี่ตี๋ไม่รู้ว่าคนอื่นเขามีเทคนิคยังไงนะคะพี่ตี๋ก็เลือกอันที่มันสั้นๆน่ะ เสร็จแล้วก็เปิดดูนะคะ คือก็ปรากฏว่าตรรกะนี้ใช้ไม่ได้นะคะ อันที่สั้นน่ะมันปรากฏว่ามันเป็นคำศัพท์ที่แบบไม่เข้าใจอ่ะนะคะ หัวข้อที่พี่ตี๋ได้เนี่ยคือ มันเป็นเรื่องของ เด็กนักเรียนในโรงเรียนนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ตี๋จะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งอ่ะทีนี้พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราอ่านแล้วเราเลือกคุณครูเขาก็ บอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวสามสิบนาทีคุณครูก็พาไปอีกห้องหนึ่ง เหมือนห้องเย็นเลยนะคะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวถ้าครบสามสิบนาทีเดี๋ยวคุณครูจะมาเรียกนะคะอ่ะพี่ตี๋ก็เตรียมเตรียมเนื้อหา เออสำหรับส่วนตัวพี่ตี๋ต้องเตรียมอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโจทย์ที่เราจะเจอในวันนี้คืออะไรนะคะของพี่ตี๋เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณมีความคิดเห็นยังไงอ่ะที่ผู้ปกครอง ให้ ลูกของให้ลูกๆไปเรียนพิเศษ คือปกติเด็กนักเรียนเรียนเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านเนาะถ้ามีการบ้านก็ทำการบ้านอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ยังมีผู้ปกครองบางกลุ่มที่พอเลิกเรียนปุ๊บเด็กก็จะต้องเรียนพิเศษ จะเรียนพิเศษจะติวจะ เรียนเสริมอะไรก็แล้วแต่แล้วแถมไม่พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะต้องไปเรียนพิเศษหรือไปเล่นกีฬาไปลงคอร์สต่างๆแบบเนี้ยคุณมีความคิดเห็นอย่างไร นะคะ คือในการสอบ Production orale เนี่ยนะคะมันจะมีมันจะมีหมวดหมู่ ไม่กี่หมวดหมู่นะคะแต่ละหมวดหมู่มันก็จะแยกออกไปอีกยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของผู้คน ของผู้คนก็จะเช่นเด็ก เด็กเด็กตั้งแต่เด็กทารกไปเลยเด็กเด็กเล็กเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงวัย กลุ่มที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ นะคะถ้าเงินกับความสุขคุณเลือกอะไรแบบนี้ค่ะ อีกหมวดหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ การทำงาน การทำงานนี่จะเจอบ่อยมากเลยนะคะ คุณคิดว่าการทำงานที่มีกล้องวงจรปิดอยู่ในที่ทำงาน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรแบบเนี้ย คือมันจะมี อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ สถานที่ สิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น ระหว่างในเมืองกับในชนบท คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้เงี้ยค่ะ ให้เรา หาประเด็น ให้ได้ พอเราเลือกหัวข้อมานะคะ เลือก sujet มา เราก็จะต้องดูว่าในบทความเนี่ย หัวข้อที่จะเอามาเป็นประเด็นในการอภิปรายเนี่ยคืออะไรนะคะอ่ะแล้วก็พูดข้อดีข้อเสียแบบนี้ฉันเห็นด้วยแบบนี้ฉันไม่เห็นด้วยแบบนี้เพราะหนึ่ง สอง สามนะคะ เสร็จแล้วก็สรุป เมื่อเตรียมตัวภายในเวลา สามสิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้คุณครูผู้ควบคุม ห้องสอบก็จะมาเรียกแล้วก็ เริ่มนะคะ เริ่มอภิปราย พี่ตี๋ก็อภิปราย อภิปรายไปนะคะ เสร็จแล้วอภิปรายไปได้สักประมาณ ห้า นาที เจ็ด นาที หรือ สิบ นาทีแล้วแต่นะคะ ก็จะมีการถกเถียงถกประเด็นกัน อืม ถ้าแบบนี้ล่ะ ดีเหรอ ไม่นะ อืม เพราะ พูดกันไปแบบนี้ค่ะ ของพี่ตี๋พี่ตี๋ก็มีความรู้สึกว่าพี่ตี๋สามารถสื่อสารได้ตอบได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าผ่านไหมหรือได้กี่คะแนนไม่รู้นะคะ สอบเสร็จปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าอืมถ้าเกิดว่าผลสอบออกมายังไง ทางสถาบันเนี่ยจะส่ง ข้อความส่ง message ไปให้นะคะ จะจะแจ้งให้อีกที โดยปกติเราจะทราบผลการสอบประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ สอง อาทิตย์เนี่ยก็คือเราจะได้ใบรับรองผลการสอบว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่าน คุณได้กี่คะแนนนะคะ เสร็จแล้วในเรื่องของใบประกาศนียบัตรหรือ diplôme เนี่ย จะอยู่ในช่วงประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ เราถึงจะได้ใบประกาศนียบัตร อยู่ในมือของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะที่พี่ตี๋ได้ ถ่ายทอดมาค่ะ นานไหมนานนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าท่านใดมีความสงสัยอะไรยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามพี่ตี๋ได้นะคะ ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt.